สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สี่ ห้า สี่ ห้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด ห้า ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สาม แปด สาม แปด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สอง แปด สี่ สอง แปด สี่ นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอยงวดวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ